สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนวิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษทุกๆท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญานินรองเมือง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร วิทยาลัยการอาชีพสังขะ จังหวัดสุรินทร์ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 รวมระยะเวลา 2 ปี 6 เดือน ดิฉันขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย 1.1 การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ดิฉันปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัดตลอดมา มีความเลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความศรัทธาและยึดมั่นในพุทธศาสนาที่ตนเองนับถือ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและของสถานศึกษาอย่างเต็มความสามารถ โดยได้ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย ให้เหมาะสมกับคำว่าผู้บริหารดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษากำหนด เข้าร่วมประชุม หรือทำกิจกรรมตรงตามเวลาที่กำหนด อุทิศตนให้กับราชการ และปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จทุกครั้ง อบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนนักศึกษา มีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสาด้วยความเต็มใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี 1.2 การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม โดยการกำกับติดตามการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ให้เป็นไปตามระเบียบพัสดุภาครัฐ กำกับติดตามการดำเนินงานตรวจสอบพัสดุประจำปี กำกับติดตามการลงเวลาปฏิบัติราชการ การขาดลามาสายของครูและบุคลากรทางการศึกษา กำกับติดตามการปรับปรุงระบบบัญชีภาครัฐให้เป็นปัจจุบัน ส่งผลให้การดำเนินงานจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐ ระบบการเงินและบัญชีเป็นระบบ ผลการประเมินระบบบัญชีร้อยละ 96 1.3 การตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ดิฉันมีความตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน การลงเวลาปฏิบัติราชการเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับบุคลากรในวิทยาลัย การเข้าร่วมประชุมของฝ่ายต่างๆ การดำเนินงานอาชีวอาสาในการซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม สนับสนุนให้บุคลากรทุกฝ่าย รักองค์กร มีจิตอาสา เช่น การรักษาความสะอาด ดูแลความเรียบร้อยถังขยะบริเวณแผนก ปลูกต้นไม้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากร ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างในวันหยุดราชการ ช่วยเหลือกิจกรรมชุมชน ส่งผลให้วิทยาลัยได้รับรางวัลผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนจากอำเภอสังขะ และได้รับความไว้วางใจให้ออกแบบการดำเนินงานของอำเภอสังขะอย่างต่อเนื่อง 1.4 ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการแสงดาวศรีจันเวียง ให้ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ซึ่งถือเป็นงานที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติงาน ความรับผิดชอบ และปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ในการรับผิดชอบคน เงิน และระเบียบต่างๆ รวมทั้งการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งดิฉันได้มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถมาโดยตลอด อาทิเช่น งานพัสดุมีการปรับเปลี่ยนหัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่งานลาออก ส่งผลให้ดิฉันต้องเรียนรู้งานและศึกษาระเบียบเพิ่มมากขึ้น เพราะต้องเป็นกำลังหลักสำคัญ นอกจากนี้ยังได้รับคำแนะนำสั่งสอนในเรื่องของการปฏิบัติงานจากผู้บังคับบัญชาในทุกๆวัน ดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้วยวิธีการขายทอดตลาดเพื่อรักษาผลประโยชน์และทรัพย์สินของทางราชการ ดำเนินการปรับปรุงระบบบัญชีให้เป็นปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ดิฉันได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรจนถึงปัจจุบัน 1.5 การรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ให้ความร่วมมือกับชุมชน ในการดำเนินงานเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับอำเภอสังขะด้วยความสม่ำเสมอ ช่วยเหลือสนับสนุนการเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจัดเตรียมนางรำและท่ารำบวงสรวง พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ อำเภอสังขะ ร่วมกับชุมชนจำนวน 12 ตำบล ออกแบบการดำเนินงานการประกวดอาหารพื้นบ้านอำเภอสังขะจำนวน 12 ตำบล ฝ่ายพิธีการและพิธีกรดำเนินงานเกษียณอายุราชการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดสุรินทร์ทำหน้าที่ฝ่ายออกแบบและพิธีกรภาคภาษาอังกฤษในงานแสดงศิลปวัฒนธรรมนานาชาติแห่งประเทศไทยครั้งที่ 19 โดยมีตัวแทนอาคันตุกะเข้าร่วมจำนวน 15 ประเทศ 185 คน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 2.1 ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ดิฉันได้รับคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาเสมอว่า ให้รักษาผลประโยชน์ และใช้ให้คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์ตรงในสาขาวิชาที่เรียน ได้ร่วมกับนักศึกษา แผนกวิชาช่างเชื่อม ช่างกลโรงงาน ในการออกแบบนำเศษเหล็กที่เก่าและไม่ได้ใช้งาน มาดัดแปลงประดิษฐ์สิ่งของ เช่น ทำโต๊ะและม้านั่งในโรงอาหาร ทำโต๊ะหมู่บูชา เนื่องจากถ้าเป็นไม้แล้วต้องวางตากแดดตากฝน จะทำให้ผุพังง่าย ซ่อมท่อระบายน้ำ ซ่อมประตูทางเข้าวิทยาลัย ซ่อมแซมโรงอาหาร ซ่อมแซมโรงจอดรถ ซ่อมแซมหลังคา 2.2 การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ได้รับมอบหมายให้ขับเคลื่อนสถานศึกษาวิถีพุทธ เพื่อสอดแทรกกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน โดยการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมปันสุขปันน้ำใจในวันเกิด เพื่อแบ่งปันให้กับผู้ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกๆวัน 2.3 การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดการกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ดำเนินงานภายใต้ระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะควบคุมการดำเนินงานในฝ่ายบริหารทรัพยากรที่มีความเสี่ยง หากขาดการกำกับติดตามงาน อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ อาทิเช่น ควบคุมการดำเนินงานการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐ งบประมาณหมวดรายจ่ายต่างๆ ให้เป็นไปตามระเบียบ กรมบัญชีกลางมีมติเห็นชอบ คัดเลือกวิทยาลัยการอาชีพสังขะ เข้าร่วมโครงการคอส ตามโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ 2.4 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ดิฉันได้เข้าร่วมและออกแบบการจัดกิจกรรมของวิทยาลัยตามพระราชพิธีสำคัญต่างๆ อาทิเช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล วันแม่แห่งชาติ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 2.5 การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม งานบุคลากร ฝ่ายบริหารทรัพยากร ได้กำหนดให้บุคลากรสวมใส่ชุดผ้าไทย หรือผ้าไทยตามลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ทุกวันศุกร์ รวมเป็นคณะกรรมการในการกำหนดผ้าไทยลายอัตลักษณ์ของอำเภอสังขะ ร่วมการประกวดภาพถ่าย แต่งกายผ้าไทย เที่ยวงานมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้วิทยาลัยได้รับรางวัลชมเชย พร้อมเงินรางวัลจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 3.1 การดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษารักการออม โดยการฝากเงินกับธนาคารโรงเรียน และวิทยาลัยดำเนินการโอนเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ผ่านบัญชีธนาคารโรงเรียน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ปลูกจิตสำนึกให้รักการออม และเบิกจ่ายเมื่อมีความจำเป็น รวมทั้งร่วมมือกับรองผู้อำนวยการทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนงาน 3.2 การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ดิฉันละเว้นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ละเว้นจากอบายมุข การพนัน และสิ่งเสพติดทั้งปวง ด้วยการหันมาออกกำลังกาย 3.3 การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง กำกับติดตามการดำเนินงานของงานประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับสถานศึกษาเป็นอย่างดี โดยการเผยแพร่จดหมายข่าว และภาพกิจกรรมต่างๆ 3.4 การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม โดยยึดมั่นประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม อาทิเช่น ร่วมแสดงความยินดีเมื่อเพื่อนครูหรือเจ้าหน้าที่ได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น แสดงมุทิตาจิตในงานเกษียณอายุราชการ ร่วมทำบุญประเพณีสำคัญของชุมชน แสดงความยินดีในโอกาสที่เพื่อนครูรับปริญญา 3.5 การประหยัดมัธยัสถ์อดออม มุ่งเน้นให้ครูและบุคลากร นักเรียนนักศึกษา มีความตระหนักถึงความปลอดภัย ประหยัดอดออม การบำรุงรักษาทรัพย์สินของทางราชการ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่า เช่น การซ่อมแซม บำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ ให้คงสภาพและพร้อมใช้งาน การควบคุมการใช้รถทุกวัน พร้อมบันทึกเข็มไมล์และสรุปรายงานให้ผู้บริหารทราบทุกเดือน ประชุมสร้างความเข้าใจแม่บ้านนักการภารโรงทุกเช้า เพื่อสรุปงานและมอบหมายงานในแต่ละวัน ประกาศมาตรการประหยัดพลังงาน และแจ้งให้ครูบุคลากรทางการศึกษาทุกคนทราบ และถือปฏิบัติร่วมกัน 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ให้เกียรติผู้อื่น และยึดหลักการปฏิบัติงาน โดยเน้นการทำงานเป็นทีม ตามสโลแกนของวิทยาลัยการอาชีพสังขะ SKC VR Team 4.1 การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ สนับสนุนกิจกรรมการประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย โดยการเข้ารับการอบรม การเป็นผู้ประเมินกิจการของอวท สนับสนุนการจัดกิจกรรมวิชาการ วิชาชีพ ของนักเรียนนักศึกษา สนับสนุนการฝึกทักษะเพื่อสั่งสมความเชี่ยวชาญจากสถานการณ์จริง พัฒนาวิชาชีพครู เชิญวิทยากรให้ความรู้ด้านการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา การพัฒนาหลักสูตร การเตรียมความพร้อมรับการประเมินวPA จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ 4.2 การศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการพัฒนางานวิชาชีพ การพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา อาชีวศึกษาตามแนววิถีพุทธ โดยใช้สาขาวิชาเป็นฐาน ปรับการทำงานวิถีพุทธเป็นงานจิตอาสา เช่น อาสานำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้อื่น อาสาเป็นผู้นำสวดมนต์ อาสาปลูกต้นไม้ อาสาทำความสะอาด อาสาบริการวิชาชีพ โดยผ่านสื่อวิดีทัศน์เพื่อการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของวิทยาลัยที่ทันสมัยและน่าสนใจ 4.3 การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับอาชีวศึกษาจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ทั้งภายในและภายนอก อาทิเช่น ทำหน้าที่พิธีกร พิธีการ และออกแบบการจัดงานเกษียณอายุราชการ อาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำหน้าที่รองประธานการประกวดผู้สาธิตเป็นภาษาอังกฤษระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ วิทยาลัยเทคนิคยโสธร ทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการ ฝ่ายออกแบบพิธีรำบวงสรวง พระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะอำเภอสังขะ ทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการ ฝ่ายออกแบบการแข่งขันอาหารพื้นบ้านของอำเภอสังขะ ทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการฝ่ายพิธีการ และพิธีลงนามความร่วมมือ ในงานแสดงศิลปะนานาชาติแห่งประเทศไทยครั้งที่ 19 อำเภอสังขะ ทำหน้าที่กรรมการบริหารหลักสูตรครุพัฒนาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะกระบวนการสเต็มศึกษาอาชีวศึกษา ทำหน้าที่วิทยากรอบรมหลักสูตรสเต็มศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการ การแข่งขันทักษะการออกแบบตัดเย็บเครื่องแต่งกายสู่สากล ณ อาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการบริหารอวทระดับจังหวัดสุรินทร์ การรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ จัดกิจกรรมทางวิชาชีพ และงานยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษา อาทิเช่น งานยกย่องเชิดชูเกียรติในงานวันครู ร่วมแสดงความยินดีในงานเกษียณอายุราชการ จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา สนับสนุนการศึกษากับทีมนักประดิษฐ์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัย สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ 4.5 การเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชน สังคม โดยการมอบหมายพื้นที่เขตรับผิดชอบในการรักษาความสะอาดของแผนกวิชาต่างๆชัดเจน ส่งผลให้ทุกคนมีใจรักองค์กร ปลูกจิตสำนึกให้มีจิตอาสา โดยการบูรณาการรายวิชาฝึกขับรถยนต์ ร่วมกับฝ่ายวิชาการ เพื่อบริการขนขยะไปทิ้งที่บ่อพักขยะด้านหลังวิทยาลัย ส่งผลให้ผู้เรียนรายวิชาฝึกขับรถยนต์ได้ทดลองฝึกขับตามสถานการณ์จริง 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 5.1 การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ส่งเสริมให้คำแนะนำครูพิเศษสอน พนักงานราชการ ในการสอบเลื่อนตำแหน่งเป็นครูผู้ช่วย ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ให้ความรู้ในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง นิเทศ การจัดการเรียนการสอนตามแผนกวิชาต่างๆ เพื่อกำหนดทิศทางการบริหารงาน และบริหารสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ 5.2 การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน จัดภูมิทัศน์ให้สวยงาม สะอาดน่าอยู่น่าเรียน โดยการร่วมมือของแม่บ้าน นักการ ครู และนักเรียนนักศึกษา ปรับปรุงห้องน้ำที่สวยงามทันสมัย ปรับปรุงห้องประชุมอาคารอำนวยการชั้น 2 เพื่อรองรับผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียนนักศึกษา และแขกที่มาเยี่ยมชมวิทยาลัย ช่วยเหลือผู้เรียนเกี่ยวกับผลการเรียน ร่วมกับผู้ปกครอง โดยการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้ปกครอง ครูที่ปรึกษา และงานทะเบียน สนับสนุนการแข่งขันทักษะประเภทต่างๆ ทั้งระดับสถานศึกษา ระดับอสจ ระดับภาค และระดับชาติ 5.3 การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ อำนวยความสะดวกในการเบิกจ่ายงบประมาณด้านสิ่งประดิษฐ์ทุกระดับ ส่งผลให้ได้รับรางวัล ขวัญใจมหาชนในการแข่งขันนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ 5.4 การประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารหน่วยงานภายในและภายนอก 5.5 การมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ให้ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ อาทิเช่น ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บริการวิชาชีพ บริการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน รายงานผลการปฏิบัติงานด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การวางแผนพัฒนาการศึกษา ผ่านการอบรมการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี ร่วมกับบุคลากรทุกฝ่าย และดำเนินงานตามแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 2. การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา แต่งตั้งบุคลากร ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พ.ศ. 2552 เรื่องการมอบหมายหน้าที่พิเศษ ตามความถนัดและความสามารถ 3. การบริหารวิชาการ สนับสนุนและอำนวยความสะดวกด้านงบประมาณ และจัดอบรมบุคลากร ด้านการพัฒนาหลักสูตร นิเทศ การจัดการเรียนการสอน และร่วมแก้ไขปัญหา ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู และแบ่งสถานีในการสอน และสอดแทรกนวัตกรรมที่ทันสมัยในสถานีที่เกี่ยวข้องกับความรู้ด้านทฤษฎี สรุปผลการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการในรูปแบบ PLC และรายงานผลเพื่อพัฒนางานด้านการประกันคุณภาพการศึกษาต่อไป 4. การบริหารงบประมาณ ติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ ร่วมกับฝ่ายแผนงานและความร่วมมือทุกสัปดาห์ ส่งผลให้การดำเนินงานด้านงบประมาณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และสามารถปิดงบประมาณในระบบได้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ 5. การบริหารงานบุคคล มีการคัดเลือกหรือสรรหาบุคลากรใหม่จากการแต่งตั้งคณะกรรมการ ครอบคลุมทุกด้าน มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ครอบคลุม โดยการแต่งตั้งหัวหน้างาน หัวหน้าแผนก มีส่วนร่วมในการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม 6. การบริหารทั่วไป ส่งเสริมให้จัดโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติราชการประจำปี เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานภาระงานด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษา และใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีการประชุมสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงาน ให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการทุกเดือน ประชุมหัวหน้างานในฝ่ายบริหารทรัพยากร ติดตามงานอย่างน้อย 2 ครั้งต่อภาคเรียน ประชุมประจำเดือนเพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และขับเคลื่อนงานทุกเดือน กำกับติดตาม ดูแล และให้ความช่วยเหลือครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกฝ่ายด้วยความเท่าเทียมกัน 7. การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ส่งเสริมให้มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร มีการสรรหาคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพ รับผิดชอบ และชี้แจงคณะทำงานเกี่ยวกับการใช้ และเลือกใช้นวัตกรรมการบริหารที่เหมาะสม อาทิเช่น การอบรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Google Site ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการอัปโหลดข้อมูลงานประกันคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมการถ่ายทอดนวัตกรรมสู่ชุมชน ให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภอสังขะ เพื่อนำไปใช้ในการจัดประชุมออนไลน์ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารการจัดการสถานศึกษา 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มี และเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านการอบรมโครงการ R Excellent ผู้บริหารต้นแบบรุ่นที่ 2 จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ผ่านการอบรมหลักสูตร ผู้ประเมินองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย และสมาชิกดีเด่นภายใต้การนิเทศรุ่นที่ 8 จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อม เพื่อการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านการฝึกอบรมปฏิบัติงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหลักสูตร 5 องค์ประกอบรุ่นที่ 1 3. การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐจากคลังจังหวัดสุรินทร์มาขยายผลให้กับหัวหน้างาน เจ้าหน้าที่งาน งานการเงิน งานบัญชี และงานพัสดุเพื่อขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามระเบียบ 4. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ให้บริการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center
จากการบริหารงานภายใต้นโยบายของท่านผู้อำนวยการแสงดาวศรีจันเวียง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสังขะ ร่วมกับรองผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆ ตลอดระยะเวลา 2 ปี 6 เดือน ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้เรียนและตนเองได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้
ด้านสถานศึกษา รางวัลการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือระดับจังหวัด รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับ 4 ดาว ด้านผู้เรียน รางวัลการแข่งขันวัดละเอียดระดับภาค สาขาวิชาช่างกล รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ ABU อาชีวศึกษา รอบชิงชนะเลิศระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์อาชีวศึกษา รอบชิงแชมป์ระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติในงานอุตสาหกรรม รอบชิงแชมป์ระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ส่งผลให้ตนเองได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลผู้บริหารดีเด่นระดับจังหวัดปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 รางวัล Golden Elephant of Asia Award ระดับนานาชาติ
การทำงานทุกฝ่ายจะประสบความสำเร็จได้ และส่งผลให้ตนเองมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นได้นั้น ดิฉันยึดหลัก ความสามารถช่วยให้ชนะในแต่ละเกม แต่ทีมเวิร์กและความฉลาดช่วยให้เราเป็นแชมป์ เราเป็นเพียงหยดน้ำเพียงหนึ่งหยดเมื่ออยู่คนเดียว แต่จะเป็นมหาสมุทรได้เมื่อเรารวมตัวกัน ดังสโลแกนของวิทยาลัยการอาชีพสังขะ SKC VR Team ขอบคุณและสวัสดีค่ะ